สวัสดีครับกลับมาพบกับผม petzersonic ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาแนะนำห้า mod ที่น่าใช้ในเกม Rimworld นะครับ จะมี mod อะไรบ้าง ไปดูเลยครับผม เริ่มกันที่ mod แรกนะครับ จะเป็น mod Android Tier นะครับผม ก็คืออันนี้เป็น mod ที่มีประโยชน์มากนะครับ มันทำให้เราสามารถสร้างจำนวนประชากรเพิ่มได้ที่เป็นหุ่นยนต์นะครับ ช่วยเราทำงานหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยที่หลัก Android ก็จะมีทั้งหมดห้า tier นะครับ ความสามารถก็จะขึ้นตามตารางนี้นะครับ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับผม ไล่ลำจากความสร้างง่ายไปจนถึงความสร้างยากที่สุดนะครับผม โอเค ส่วนทรัพยากรที่ใช้ในการสร้างผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ผมจะมาแค่แนะนำว่า mod นี้น่าใช้ครับผมมีประโยชน์ในการเล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู mod ตัวต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผม มาต่อที่ mod ตัวที่สองคือ Mice Robot นะครับผม Mice Robot ก็จะเป็นคล้ายๆกับ mod Android Tier นะครับ Android ก็คือเราสามารถควบคุมตัวละครนั้นได้นะครับผม ส่วน Mice Robot ก็จะเป็นหุ่นยนต์ช่วยเหลือเหมือนกันครับผม แต่นี่คือเขาจะสามารถทำงานเฉพาะเจาะจงหน้าที่ของเขา โดยที่จะแบ่งเป็นทั้งหมด หก ตัวนะครับผม ก็จะมีตั้งแต่ตัวแรกก็คือ Emergency Robot นะครับ ใช้ในการรักษาพยาบาลเบื้องต้น หรือว่ารักษาพยาบาลขั้นสูง แล้วแต่ระดับของ robot นะครับผม Building Robot นะครับ ก็คือหุ่นยนต์ช่วยสร้างนะครับ ช่วยในการสร้างฐานหรือว่าในการขุดเจาะต่างๆ ใช้หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วจะเป็น Kitchen Robot นะครับ ขึ้นตรงตัวนะครับผม คือสามารถทำอาหารได้ แล้วก็สามารถช่วยเราในการปลูกพืชต่างๆได้นะครับผม ตัวนี้มีประโยชน์นะครับผม Crafter Robot นะครับผม ก็คือหุ่นยนต์ที่ช่วยในการ craft ของต่างๆ โดยที่คุณภาพของวัสดุที่สร้างก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลกับของ robot นี้นะครับผม ยิ่งเรามีหุ่นยนต์ที่สูงมากเท่าไหร่ พวกมันก็จะสามารถทำประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม อีกสองตัวก็จะเป็น Cleaner Robot แล้วก็ Hoe Robot นะครับผม Cleaner Robot ก็ตรงตัวนะครับ ก็คือหุ่นยนต์ทำความสะอาด ส่วน Hoe Robot ก็คือหุ่นยนต์ในการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆนะครับ ก็คือเราไม่ต้องมานั่งยกย้ายเองครับผมก็แถมอีกหนึ่งตัว Omnigot Robot นะครับ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับผม ในที่ว่ามาทั้งหมด หก ตัว แต่ว่าในการจะสร้างตัวนี้ได้ก็คือขั้นสุดท้ายนะครับ ก็คือเราจะต้องเล่นไปจนถึงช่วงสุดท้ายของเกม เราจะสามารถสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ หรือว่าหาซื้อได้ตาม trader ก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันใน mod ต่อไปนะครับ โอเคครับ เรามาต่อใน mod ที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mod เหมือน mod เสริม gameplay นะครับทำให้ตัวละครเราสามารถเราสามารถจะบังคับตัวละครเราเนี่ยให้ทำในสิ่งต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เราจะสามารถบังคับให้มันมานอนได้นะครับ ซึ่งปกติมันจะทำไม่ได้นะครับ อ่ะโอเค หรือว่าจะบังคับให้มันไปเล่นเพื่อผ่อนคลายก็ทำได้นะครับ หรือว่าจะให้มันมา research ก็ทำได้นะครับ สามตัวนี้คือ mod ที่มีประโยชน์นะครับ ในการใช้เพิ่ม gameplay ให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ มันต้องลงทั้งสามตัวนะครับ ถ้าถ้าจะลงมันจะดีมากนะครับ ช่วยได้เยอะ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อมาต่อไปเลย โอเคครับผม อันนี้เรามาต่อกันใน mod ที่สี่นะครับ อันนี้ชื่อ mod Run and Gun นะครับผม อันนี้จะเป็น mod ที่มีประโยชน์ที่สุดในการเล่นเลยนะครับผมสำหรับผมก็คือมันดีมากนะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองยิง Xenomorph ตัวนี้ให้ดูนะครับ มันจะเริ่มยิงครับ เห็นไหม พอผมจะเริ่มยิง แล้วมันก็จะเดินไปด้วย มันดีมากนะครับ mod นี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยสำหรับ Run and Gun โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันใน mod ที่สี่เลยนะครับผม โอเคครับ เรามาอยู่ใน mod สุดท้ายนะครับ ก็คือ mod Simple Sidearm นะครับผม มันเป็น mod ที่ทำให้เราสามารถใส่อุปกรณ์ชิ้นที่สองเข้าไปในตัวละครได้นะครับ โดยที่ตัวละครมันจะสามารถเลือกมาหยิบใช้เองตามความถนัดของอาวุธนะครับผม อย่างเช่นอันนี้ผมถือปืนอยู่ใช่ไหม ผมสามารถคลิกขวาที่ดาบอันนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือก Simple Sidearm เห็นไหมครับ นี่เห็นนะ Equip as Sidearm มันก็จะใส่เป็นอาวุธอันที่สองนะครับ เห็นไหม มันจะเปลี่ยนอาวุธเองในการโจมตีระยะประชิดหรืออะไร ตัวละครมันจะเลือกเองนะครับ ตามความถนัด โอเคครับ งั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนครับ ขอแนะนำห้า mod ที่น่าใช้นะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ